จากเดิมที่อยู่กรุงเทพนะครับ เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ แล้วก็ได้มีความคิดแนวความคิดยังไงที่อยากจะมาทำเกษตรผสมผสานตรงนี้นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเทสระบบปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์กันนะคะ ว่าแรงขนาดไหนตอนนี้ยังใช้เป็นสายยางแบบนี้อยู่นะคะ โอเค เริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาปลูกต้นไม้เพิ่มนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยที่เราเอามาลงก็จะเป็นต้นประดู่ป่านะครับ ประมาณ 15 ต้น ก็อนาคตเราตั้งใจว่าเราจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้มันเป็นสวนป่านะครับ ก็คือมีทั้งสวนแล้วก็มีทั้งป่า ระยะในการปลูกของเราเนี่ยสังเกตว่าจะค่อนข้างชิดกันนะครับ ประมาณ 1 เมตร ไม่เกิน 2 เมตร ตรงนี้ก็เพื่อว่าจะให้ ต้นไม้เนี่ยเขาแย่งกันขึ้นนะครับแย่งกันสูงนะครับ ฉะนั้นต้นจะมีลำต้นที่ตรงนะครับ แล้วถ้าวันหน้าเนี่ยเราต้องการใช้พื้นที่เนี่ยเราค่อยตัดออก มันเป็นเรื่องง่ายมากเลยสำหรับการตัดนะครับ แต่เวลาในการปลูกอันนี้ค่อนข้างใช้เวลา ฉะนั้นเราเลยมีคอนเซปต์ว่าเราต้องการที่จะปลูกต้นไม้ให้มันเต็มพื้นที่นะครับ ที่เราตัดสินใจมาเนี่ยคือเราต้องการมองเรื่องของความยั่งยืนครับ ความยั่งยืนในเรื่องของอะไร ในเรื่องของการใช้ชีวิตครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยต้องการแค่ปัจจัย4นะครับนอกนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องมายานะครับ ข้าวปลาคือของจริง จากเดิมที่อยู่กรุงเทพนะครับ เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ แล้วก็ได้มีความคิดแนวความคิดยังไงที่อยากจะมาทำเกษตรผสมผสานตรงนี้นะครับ ก็อยากให้ลองติดตามชมดูครับ ยังไงก็ลองกลับไปติดตามคลิปเดิมๆดูนะครับ จะได้รู้ที่มาที่ไปของพวกเราครับ
อัปเดตพื้นที่รอบๆนะคะ ปลูกไปเถอะค่ะทุกคน ปลูกไปนะคะ เดี๋ยวพอ เริ่มเห็นรูปเห็นร่างแล้วนะคะ จะเอาต้นไหนไว้ ต้นไหนทิ้งก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ก็เอา ต้นชยามาปักไว้นะคะ ขึ้นง่ายเนาะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นโซนแรกๆที่เรานำมาปลูกนะคะ เพราะว่าขอบเนี้ยค่ะ สามารถปลูกได้ก่อนนะคะ ในระหว่างที่เราผู้รับเหมามาขุดแล้วก็ มาปรับพื้นที่เพิ่มเติมนะคะ 2-3 วันก่อนมีฝนตกหนักลงมานะคะ นี่นะคะ แปลง ก็จะมีหว่านกล้าผักต่างๆไปแล้วนะคะ ที่คุมฟางนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาติดตั้งปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์นะคะ แรกๆก็จะขลุกขลักขลุกขลักแบบนี้ค่ะทุกคน ก็ศึกษาเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะ อุปสรรคมีไว้ให้พุ่งชนค่ะ เดี๋ยวก็จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา test ระบบปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์กันนะคะ ว่าแรงขนาดไหนตอนนี้ยังใช้เป็นสายยางแบบนี้อยู่นะคะ โอเค เริ่ม โอ้โห โอเคค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ ขอลดผักก่อน <laughs> นี่คือภาพบรรยากาศยามเย็นนะคะ ของสวนผักชีวิตวิถีใหม่ นี่ค่ะ วันนี้เราได้ทำการ ล้อมรั้วด้านหน้านะคะ เป็นชั่วคราวไปก่อนนะคะ แล้วก็กะว่า ระหว่างที่รอชะอมโตนะคะ รั้วก็น่าจะ อยู่ได้ 2-3 ปีเนาะ ชะอมก็น่าจะโตแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นรั้วธรรมชาติไปนะคะ วันนี้ก็พ่อมาช่วยนะคะ ล้อมไว้นิดนึงค่ะ นี่เป็นทางเข้านะคะ ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ ปลูกสารพัดทุกสิ่ง ที่จะสามารถหามาปลูกได้นะคะ